เย่แล้ว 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 เทียนไข
โอ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมทุกท่านผู้ชมหันหน้ากลับเร็วค่ะ สวัสดีค่ะนี่ผมเองนะคะ
สวัสดีครับพ่อหนูพริ้มนะครับ
หายไปนานก็คือเพราะบอกป๊าเอาชุดไปสอนคนอื่นมานะคะก็เลยจะต้องซักก่อนนะคะ
<laughs>
แต่วันนี้เราจะทำการทดลองที่อันตรายนะคะเพราะจะต้องอยู่กับไฟนะคะ
อันตรายมากเลยนะคะ
อันตรายมากค่ะแต่
เด็กทำเองได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะต้องอยู่กับผู้ใหญ่เท่านั้นค่ะถึงจะทำได้
วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่อง ไม้กระดกเทียนไขครับเราจะเอาเทียนไขมาทำเป็นไม้กระดกกันมันจะเป็นยังไงนะ อยากรู้ไหม เริ่มแรกนะครับของที่เราใช้ก็จะมีเทียนไข1อันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีไม้จิ้มฟันเนาะแล้วก็มี
กับมีดไป
มีดเดี๋ยวเอาไว้ตัดเทียนไขเยอะหน่อยนะครับแล้วก็มีไฟแช็กนะครับแล้วก็จริงๆก็คือมีฐานแล้วเดี๋ยวเอาแก้วน้ำมาเป็นฐานเทียนมาเป็นฐานไม้กระดกแล้วก็มีกระดาษรองไว้สำหรับกันเลอะเทอะเนาะเริ่มแรก
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะคือบางทีบ้านอาจจะไฟไหม้ด้วยไฟก็ได้
ต้องระวังมากๆเลย เริ่มแรกก็เดี๋ยวเราจะทำให้เทียนไขเนี่ยด้านนี้มันมีไส้อยู่แล้วใช่ไหมไส้มันงอกแล้วเราจะเอาไส้อีกด้านนึงให้มันงอกออกมาด้วย
อย่างนั้นเดี๋ยวขอเป็นคนทำเองค่ะ
นะคะ หนูพริ้มจับแล้วก็หนูพริ้ม ไม่ต้องเยอะค่ะเอาแค่ตรงนี้ก็พอ ขูดเอาไส้ออกมาค่ะ ไหวไหมอ่ะ
จะค่อยๆหั่นมาเรื่อยๆใช่ไหม
3 ชั่วโมงผ่านไป
โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว
นี่เห็นเชือกแล้วใช่ไหม เห็นเชือกแล้วใช่ไหม
ถ้าเทียนไขเป็นเชือกเหรอคะ
ใช่ค่ะเทียนไขไส้มันจะเป็นเชือกค่ะแล้วก็จะมี ไส้
สองด้าน
2ด้านแล้วทีนี้เราก็จะ
เราดึงมาหลุดออกมาได้ไหม
มันดึงไม่ได้ค่ะทีนี้เราก็จะเอาไม้จิ้มฟันใส่เข้าไปเป็นแกนของไม้กระดกใส่ไปตรงกลาง
ยังเอาเงินก่อน
มันแข็งนะ แล้วเอาตรงกลางตรงกลางตรงกลาง ถ้าไม่ทำตรงกลางเดี๋ยวมันจะนานมากกว่าจะทำได้ เข้าเหรอคะ
ว่าแก๊ปจะหักกันเนี่ย
มาป้าทำให้ทะลุเดี๋ยวป้าช่วยทำให้มันทะลุโอ้แย่แล้ว
มีรอยแล้ว
แย่แล้ว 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 เทียนไขหัก จะรอดไหม
ลาจูลาจู ตายแล้ว
สรุปเทียนไขหักค่ะ ถ้ามันใหม่
ต้องเปลี่ยนแท่งใหม่
โอ้ยเกือบจะไม่ได้เกือบจะหักแล้วอีกนิดเดียวจะหักแล้ว พิมพ์เสียบไม่กลาง
ก็จะให้ทำไงได้ล่ะ
นี่ทีนี้เราก็ได้แกนเราก็ได้เทียนไขแล้ว
หักแล้ว
มันยังพอได้อยู่ได้อยู่พอได้ค่ะเอา เราก็เอากระดาษมาลองใช่ไหมคะ
แล้วก็เอาไม้ไปไว้ตรงนี้
แล้วก็ เดี๋ยวเอาไม้ไปไว้ตรงนี้ ดู เราเห็นอะไรบ้าง
หมุน
เดี๋ยวรอให้มันนิ่งๆก่อนรอให้มันนิ่งๆก่อนเพราะว่า
แล้วก็จะจุดไฟทั้งสองด้าน
อุ๊ย สองอันเนี่ย แปลว่าเราเก่งมากเลยครับพิมพ์คือจิ้มไปเนี่ย ไม้เนี่ยมันจิ้มไปเกือบจะอยู่ตรงกลางเลยค่ะมันก็เลยเท่ากัน
ทำไมอะ
ก็คือมันไม่มีข้างไหนหนักกว่าข้างไหนค่ะข้างที่หนักกว่ามันจะเป็นยังไง
ข้างนี้
หนักกว่ามันก็จะทิ่มลงมาใช่ไหม
เปล่าค่ะมันก็หนักกว่าอยู่นิดนึงนะคะ
มันก็หนักกว่าอยู่นิดนึงนะเดี๋ยวทีนี้ป้าจะลองจุดไฟ เดี๋ยวพิมพ์คิดว่าพอป้าจุดไฟแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
มันก็จะ balance กัน
เดี๋ยวป้าจะจุดไฟสองข้างนี้นะจุดไฟข้างนี้แล้วก็จุดไฟข้างนี้แล้วดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ย เฮ้ย
แล้วก็จุดไฟข้างนี้ต่อ
เฮ้ย เฮ้ย น้ำมันหยด น้ำตาเทียน
ตอนแรกมันกระดกไหมตอนแรกมันไม่กระดกใช่ไหมคะ ตอนนี้มันกระดกของมันเองใช่ไหม
แต่ข้างที่ไฟลุกหนักกว่า
ข้างนี้มันดูลุกหนักกว่าเนาะ
แต่อีกข้างนึงจะน้ำเยอะกว่า ประหลาด
ลองดูก่อน ลองดูก่อน
ระวัง ไฟนั่นน่ะ
ค่ะรู้แล้วค่ะ ป้าจะเลื่อนให้ไม้จิ้มฟันมันเข้าไปอยู่ลึกๆ
ป๊าป๊า ดูสิเชือกมันค่อยๆโผล่ออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ข้างนี้มันหนักกว่าค่ะมันก็เลยเอียงลงมาข้างนี้เยอะ
เราลองเอามือไปเตะน้ำตาเทียนดูได้ไหม
เดี๋ยว พอมันเผาไปเรื่อยๆไหม้ไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวสองข้างมันน่าจะสูงพอๆกัน มันน่าจะอยู่ในระดับเดียวกัน
แต่เห็นว่าไฟด้านนี้มันจะหักแล้วล่ะค่ะเห็นรอยร้าวแล้วเนี่ย
เอาละค่ะ
ถอดแว่นแล้วนะ
เห็นค่ะเห็นค่ะ
ติดข้างนี้แบบอุ้ยเทียนมันจะหักแล้วค่ะท่านผู้ชมทุกท่านผู้ชมหันหน้ากลับเร็วค่ะอ้าย
มองไปมองไปเพ่งสมาธิ นี่ไงมันเริ่มหยดสลับกันแล้วค่ะ เมื่อกี้มีแต่ฝั่งนี้หยดเยอะใช่ไหมตอนนี้มันเริ่มหยดสลับกันแล้ว
จริงด้วย
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ
แกว่งได้ด้วย
มันเริ่มหยดสลับกันแล้วตอนนี้เริ่มกลาย
แกว่งอัตโนมัติ
เป็นไม้กระดกแล้ว
แกว่งอัตโนมัติว้ายเร็วขึ้นแล้วเย้
ตอนเริ่มแรกเนี่ย เราอาจจะเสียบไม้จิ้มฟันเข้าไปในเทียนได้ไม่ตรงกลางมันก็จะมีข้างที่หนักกว่าอีกข้างหนึ่ง พอป๊าจุดไฟสองข้างพร้อมกันข้างที่หนักกว่ามันก็จะลงมาข้างล่างใช่ไหมคะ
ก็ไม่ได้พร้อมกันนะ
ใกล้ๆกัน ข้างที่หนักกว่ามันก็จะลงข้างล่างไฟมันก็จะไปเผาเทียนทำให้เกิดน้ำตาเทียนออกมาน้ำตาเทียนมันก็ไหลออกจากข้างที่หนักถูกไหมคะพอไหลออกไหลออกมันก็จะเริ่มเบาขึ้นมันก็จะดีดสูงขึ้น ดังนั้นพอมันดีดสูงขึ้นอีกข้างหนึ่งก็ลงมาต่ำแทน พอข้างที่ลงมาต่ำไฟมันก็จะลนน้ำตาเทียนคือข้างไหนต่ำเนี่ยข้างนั้นไฟก็จะลนน้ำตาเทียนเยอะขึ้น พอน้ำตาเทียนออกมันก็จะเบาขึ้นมันก็จะดีดขึ้นมันก็จะสลับกันหนักสลับกันเบาข้างละทีมันก็เลยกระโดดไปขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เป็นไม้กระดกเทียนไขแบบนี้แหละค่ะ พอแล้วนะคะอย่างนั้นเดี๋ยวบ๊ายบายผู้ชมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยให้เป่าดีไหมคะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
บอกเคสค่ะ
สวัสดีครับ ใกล้ๆไหม
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ